เอาละฮะคุณผู้ชมคลิปนี้พามาชม Honda Civic โฉม เอฟ อี ครับคันนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะฮะ หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล ได้ปี สองพันยี่สิบสอง มือเดียวประวัติศูนย์แน่นๆเลยนะครับคันนี้ได้เป็นสีเทาครับดูแลรักษาง่ายนะครับสำหรับราคาค่าตัวนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดจากมือหนึ่งป้ายแดงหลายแสนบาทเลยนะครับและพี่ดูสภาพภายในนะครับเหมือนเพิ่งออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงมานะครับสำหรับรายละเอียดฟังก์ชันออปชั่นนะครับภายในภายนอกเดี๋ยวผมพาชมรอบคันพร้อมดูโครงสร้างกันด้วยนะครับคันนี้ได้ปีใหม่ๆปี สองพันยี่สิบสอง โฉม เอฟ อี นะครับไม่ควรพลาดครับคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับใครสนใจดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท็อปรถสวยมือสองนะครับคลิปนี้อยู่กับ Honda Civic โฉม เอฟ อี ได้รุ่นรองท็อปปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล Plus นั่นเองนะครับแต่ได้เป็นสีเทาครับดูแลรักษาง่ายนะครับวัยรุ่นท่านไหนที่ชอบ Civic เป็นทุนเดิมอยู่แล้วและอยากได้ปีใหม่ๆดีไซน์โฉมปัจจุบันนะครับมาจับมาจองคันนี้กันได้นะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์แน่นๆเลยคุณผู้ชมนะครับรับการโครงสร้างให้ด้วยว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับเข้ามาชมรายละเอียดตัวรถนะฮะที่บริษัททอโต้สาขาที่หนึ่งได้ติดต่อผมเข้ามาได้นะที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก ครับ contact อยู่ด้านล่างขวามือนั่นเองนะครับอยู่ต่างจังหวัดครับซื้อรถคันนี้ได้นะครับผมมีเจ้าหน้าที่ธนาคารเข้าไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านเลยรอผลอนุมัติค่อยขึ้นมารับชมรับรถนะครับที่บริษัททอโต้ด้วยตัวเองนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมพาชมทุกซอกทุกมุมแน่นอนนะครับเหมือนคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามารับชมตัวรถที่บริษัทด้วยตัวเองนะครับ Honda Civic โฉม เอฟ อี รุ่นรองท็อปได้อะไรมาบ้างเดี๋ยวคลิปนี้พาชมทั้งภายในภายนอกแล้วก็โครงสร้างรอบคันเพื่อความสบายใจของพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ เอฟ อี ครับไฟหน้านะครับได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับไฟหน้าก็มีระบบ Follow Me Home ให้ครบเลยนะครับชุดไฟตัดหมอกซ้ายขวาติดตั้งมาพร้อมใช้งานเลยนะครับซ้ายขวาแบบนี้นะฮะสีผิวพรรณบอดี้เงาวับเลยอย่างกับเคลือบแก้วมาเลยนะครับเรามีการเก็บงานสปาให้ทั้งภายนอกและภายในนะครับให้เหมือนออกห้างมือหนึ่งป้ายแดง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชมนะครับ สำหรับเลขทะเบียนนะครับได้เลขทะเบียนนี้เลยนะครับสองขอหแปดศูนย์หนึ่งสี่นะครับกรุงเทพมหานครและคันนี้นะครับราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผู้ชมประหยัดจากมือหนึ่งป้ายแดงนะครับหลายแสนบาทเลยนะครับคันนี้ราคามือหนึ่งออกเกือบล้านนะครับรุ่นรองท็อปนะนะครับมาที่บริษัททอโต้เอาไปราคานี้พอนะครับหกเก้าเก้าและพี่ได้รถสภาพสวยๆเกรด เอ ห้าดาวแบบนี้ไปใช้งานนะครับประหยัดไปได้เยอะนะนะครับ โคมไฟฝั่งนี้ก็ของเดิมโรงงานนะครับไม่มีรอยคราบเหลืองไม่มีรอยแตกร้าวนะครับใช้งานได้ปกตินะครับเหลี่ยมสันคมไม่มีรอยบุบรอยยุบนะฮะคันนี้นะครับฝากระโปรงหน้าครับนี่ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินนะครับรอยถลอกรอยยุบใดๆนะครับ เราดูแลให้นะผู้ชมมีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับจากภายนอกมาตรฐานสากลเป็นหน่วยงาน inspection ด้านนอกนะครับเข้ามาตรวจรถให้ก่อนปล่อยรถนะพี่สบายใจได้นะครับเราคัดแต่รถเกรด เอ เข้ามาแน่นอนนะครับ ตัวล้อนะครับได้เป็นล้อแม็กอลอยนะครับของเดิมจาก Honda เลยนะครับ นะรับมาพร้อมยาง Bridgestone นะครับยางแพงด้วยนะครับแล้วก็ปียางได้ปียาง สองพันยี่สิบสี่ นะผู้ชมนะครับยางใหม่ๆดอกยางลึกๆแบบนี้ให้พร้อมใช้งานใช้งานต่อได้อีกยาวนะครับสิบปีสิบห้าปีนะฮะช่วงล่างนะครับก็ดูแลทำความสะอาดออกให้เรียบร้อยนะครับโช้คเดิมโรงงานนะครับคันนี้รับประกันว่าไม่มีประวัติชนมาพลิกคว่ำมาหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวพาดูโครงสร้างพี่ๆก็น่าจะรู้นะครับ อ่ะกระจกด้านหน้าครับทุกบานนะครับ part เดิมของ Honda นะไม่มีเปลี่ยนไม่มีชนนะครับไม่มีตีลังตีลังกาอะไรมาแน่นอนนะครับแล้วก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับฟิล์มรู้สึกน่าจะหกสิบรอบคันนะคันนี้นะครับกระจกข้างครับปรับและพับแบบไฟฟ้านะฮะเวลาพี่กดกุญแจรีโมทล็อกรถเนี่ยกระจกก็จะพับเก็บเองอัตโนมัติด้วยนะสำหรับรุ่นรองท็อปมีฟังก์ชันตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับและพี่ดูนะเหลี่ยมสันคมนะครับ ไม่มีรอยยุบเลยนะครับนี่จากด้านหน้ายาวไปด้านหลังเลยดีไซน์ของโฉม เอฟ อี เนี่ยโอ้โหผมชอบมากๆโดยส่วนตัวแล้วผมใช้ Civic เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมใช้ เอฟ ดี นะครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะคันนี้เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบ นะครับ รอๆแบบนี้เลยนะครับยังว่างอยู่นะสำหรับใครที่จะเอาไปแต่งล้อนะครับก็ตอบโจทย์เลยนะครับคันนี้แต่งล้ออย่างเดียวเนี่ยสวยขับหล่อๆได้เลยนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยเน้นขายเป็นรถเดิมนะครับที่เวลาพี่ไปซื้อออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยมายังไงเราขายอย่างนั้นเลย นะครับ ไฟท้ายครับได้มาเป็น แอล อี ดี Light Guiding สวยๆแบบนี้ครับนี่ อ่าเดี๋ยวผมลองสตาร์ทรถให้ดูด้วยนะนะครับอดใจรอกันสักนิดนึงนะครับด้านท้ายก็ไม่มีชนมานะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบนะครับฝาท้ายของเดิมโรงงานผิวพรรณเงาวับเลยนะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบนะ Civic iVTEC นะครับ Turbo นะฮะมีให้ครบครบแบบนี้มาพร้อมกล้องถอยหลังนะครับกล้องมองขณะถอยจอดก็มีให้เช่นกันพร้อมเส้นกะระยะนะครับกระจกครับด้านหลังครับ part เดิม Honda นะฮะไล่ฝ้ามาชัดๆแบบนี้ไฟเบรกตัวที่สามอยู่ตรงกลางนะครับตอนนี้เสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin ติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับ และบริเวณห้องเก็บของนะครับด้านหลังเนี่ยถือว่ากว้างเลยนะครับสภาพสวยสภาพดีแบบนี้นะครับมาดูที่ตัวน็อตกันต่อนะครับ นี่ครับน็อตครับไม่มีแกะไม่มีแงะนะฮะนี่นะครับฝาท้ายเดิมนะครับเม็ดอาร์คยังเห็นชัดเจนอยู่เลยนะครับนี่นะไฟท้ายเดิมนะครับสแตนเล่นะครับของเดิมโรงงานแบบนี้นะครับสีบางๆไม่มีโป๊ะไม่มีฉีดไม่มีพ่นมานะครับนี่ซีลซิลิโคนเล็บจิกเข้าแบบนี้เลยนะครับก็น็อตฝั่งนี้ก็เช่นกันนะไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับพาเช็คทุกซอกทุกมุมแน่นอนคุณผู้ชมนะครับนี่อาคารด้านหลังนะครับก็ถือว่าสวยเลย นะครับสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบเลยนะครับนี่ โอ้โห เก็บของเก็บสัมภาระกันนะครับเอาไว้ใช้นะครับขับขี่ไปทำงานหรือว่าออกต่างจังหวัดก็ได้นะคันนี้นะครับไปได้ชิวๆเลยนะฮะล้ออะไหล่ยางอะไหล่มีให้เรียบร้อยนะครับเครื่องมือแม่แรงนะครับวางเป็นระเบียบครบๆแบบนี้นะครับ นี่นะฮะแผงตั้งท้ายนะครับไม่มีบุบไม่มียุบนะครับซีลทางมะพร้าวสีครีมเปลือกไข่สวยๆแบบนี้พร้อมใช้งานนะครับทุกจุดทุกส่วนเลยนะครับนี่ นะแผ่นดงแผ่นแดมอยู่ครบเลย นะครับซื้อคันนี้ไปนะฮะใช้งานยาวๆคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนและพี่ได้เป็นตัวรองท็อปไปเลยนะ นะเป็นรองแค่ตัว หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส แค่นั้นนะครับอันนี้ อี แอล Plus นะคุณผู้ชมนะครับบริเวณตัวล้อนะครับตัวล้อเนี่ยก็ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยนะครับยางชัดๆแบบนี้ดอกยางลึกๆแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างเม็ดอาร์คกันก่อนนะครับ เม็ดอาร์คคันนี้นะฮะเริ่มกันที่ฝั่งคนขับเลยนี่พี่ดูโอ้โหเป็นไงครับ โครงสร้างแบบนี้นะครับเกรด A สุดๆนะพี่ดูได้เลยนี่นะครับแกะแงะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับเพื่อความสบายใจของลูกค้านะฮะผมเนี่ยพาเช็คแบบละเอียดเลยนะครับอาจจะใช้เวลากันสักนิดนึงแต่พี่คิดดูนะพี่ซื้อรถเนี่ยคันละแบบหลายแสนเนี่ยนะครับพี่ต้องเช็คดีๆนะครับรถมือสองต้องซื้อกับที่ที่ไว้ใจได้นะครับและพี่ดูน็อตเสาบีฝั่งขวานะครับไม่มีรอยแกะรอยแงะนะฮะทั้งบนและล่างแบบนี้นะครับสติ๊กเกอร์ความดันลมยางอยู่สภาพเดิมของเดิมโรงงานไม่เคยแกะนะครับนี่สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ น็อตฮะ นี่น็อตเสา A นะครับไม่มีแกะเช่นกันนะครับและพี่ดูภายในเนี่ยโอ้โหคอนโซลเขาน่าใช้งานนะนะครับทรงสปอร์ตนะครับวัยรุ่นท่านไหนนะครับที่ คันนี้นะครับรายได้ประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไปนะครับซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน ต้นๆนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ต้นๆรายได้ต้องเป็นสองเท่าของค่างวดรถก็คือ สองหมื่นสี่พัน นะครับนี่นะภายในกว้างมากโฉม เอฟ อี นะครับ อ่ะมาดูโครงสร้างกันต่อนี่ โอ้โหแทบจะแบบช่องว่างแทบจะเท่ากันเลย นะครับสวยมากคันนี้นะครับ ดูรอยคีบนิดนึงนี่รอยคีบระบอดนะครับยังอยู่นะฮะสภาพเดิมๆอยู่ตั้งแต่ผลิตนะครับอยู่ตั้งแต่โรงงานเลย นะครับ เนี่ยพี่คิดดูนะพี่ไปซื้อมือหนึ่งป้ายแดงนะที่จ่ายไปนะครับราคาตัวรถเนี่ยก็ประมาณเกือบเกือบล้านนะรุ่นรองท็อปและไหนจะเสียแบบว่าดอกเบี้ยให้ธนาคารเสียพวก แวตอีกอะไรเงี้ยตีไปนะคันนี้ออกมือหนึ่งป้ายแดงก็ประมาณล้านกว่านะครับมาที่บริษัททออโต้นะครับราคาหกเก้าเก้านะฮะถ้าเกิดว่าพี่ เสียดอกเบี้ยไปพี่ผ่อนเจ็ดปีนะครับดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สี่จุดสี่เก้า นะครับในเรทดอกเบี้ยพิเศษแต่ละพี่ จะอยากผ่อนปีน้อยนะครับอยากผ่อนเยอะๆอ่ะหมดไวๆอ่ะ สี่ปีนะครับดอกเบี้ยผมเริ่มต้นเพียง สองจุดหกเก้า นะครับ นี่ เป็นไงฮะ เม็ดอาร์คนะครับหรือบางคนเรียกกระดูกงูนะครับ สวยๆเดิมๆนะฮะให้ดูทุกจุดเหมือนคุณผู้ชมมารับชมตัวรถด้วยตัวเองนะครับน็อตครับนี่ ไม่มีแกะไม่มีแงะนะฮะแผ่นเพจอยู่ครบนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวถังอะไรตรงเล่มแน่นอนนะครับเล่มอยู่ที่บริษัททออโต้นะครับใครซื้อสดนะผมมีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกไปกับราคาตัวรถนะต้องแจ้งแบบนี้นะครับเป็นทุกที่นะครับถ้าเกิดว่าพี่ซื้อกับ บริษัทใหญ่ๆเต็นท์ใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีแวตเพราะว่าเขาไปเอารถมาจากลานประมูลนะครับเขาเสียแวตให้ลานประมูลเต็ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ ไม่ดาร์กนะฮะบานสุดท้ายครับอ่าพาเช็คโครงสร้างกันรอบคันแบบละเอียดเลยนะครับคันนี้นะฮะเป็นยังไงครับโครงสร้างเนี่ยเกรด A แบบนี้ นะครับสภาพโอ้โหน้องๆป้ายแดงเลยผมตีให้เลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับแค่ไม่มีถุงพลาสติกคลุมเบาะแค่นั้นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้ฟรีดาวน์นะฮะอยากเออไม่อยากใช้เงินออกรถนะครับผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หมื่นสองพัน ต้นๆประมาณ หมื่นสองพันสามร้อย ประมาณนี้ นะครับ ดอกเบี้ยเนี่ยต้องแจ้งว่าแล้วแต่เครดิตของลูกค้านะครับบางคนลูกค้าแบบว่ามาเครดิตแบบดีเลยอ่ะแบบเป็นลูกค้าชั้นดีมาเลยโอ้โหเอาดอกเบี้ยพิเศษไปเลยดอกเบี้ยก็จะถูก นะครับ อ่ะอันดับต่อไปนะครับเดี๋ยวพาชมฟังก์ชันภายในนะครับอย่าลืมนะครับใครที่สนใจคันนี้นะครับรีบโทรมาจองล็อกรถไว้ก่อนก่อนที่พี่เนี่ยจะพลาดไปนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับ contact ด้านล่างมุมขวาครับจะ add ไลน์ ไอ ดี มาปรึกษาติดต่อสอบถามก่อนก็ได้นะครับที่ ไอ ดี ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง ผมขึ้นให้แล้วด้านล่างมุมขวานะครับ ภายในครับได้เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับ Civic ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะฮะ เอฟ อี เนี่ยเขาจะเสริมในเรื่องของเอ่อความเรียบหรูเข้าไปนะครับบวกกับความสปอร์ตนะนะครับคอนโซลเนี่ยถือว่า นั่งสบายมากนะครับได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับครับเดี๋ยวผมลองสตาร์ทรถให้ดูด้วยนะครับและรายละเอียดประตูด้านข้างนะครับนี่วัสดุหนังแท้นะคุณผู้ชมนะครับ ตัวกระจกเนี่ยได้เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้คู่หน้าทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับมี central lock ให้ครบนะครับกระจกข้างก็ปรับและพับแบบไฟฟ้าเปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้ นะ อ่ะรายละเอียด shortcut ด้านขวาครับก็จะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์รอบคันนะครับแล้วก็มี traction control การลื่นการถลายให้ด้วยปุ่ม push start อยู่ด้านขวามือตรงนี้นะครับ พวงมาลัย multifunction ครับแบบนี้เลยนะครับมี cruise control ให้เรียบร้อยมีล็อกความเร็วตามคันหน้านะครับแล้วก็เตือนออกนอกเลนให้ครบเลยนะครับสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับ multifunction ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธอะไรต่างๆได้ครบเลยมาเดี๋ยวเราลองสตาร์ทกันนะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ขวามือได้เลยนี่ สตาร์ทให้เรียบร้อยแล้วนะผู้ชมนะครับนี่จอแสดงผลเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้ครับ นะฮะ โอ้โหเลขไมล์คันนี้ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นผู้ชมนะครับรถมือเดียวนะครับไมล์แสนต้นๆนะครับและสภาพแบบนี้ผมมองว่าคุ้มค่าราคาก็ยิ่งคุ้มเลยนะครับหกเก้าเก้าเองนะฮะได้ปีใหม่ๆปีสองพันยี่สิบสองเอาไปใช้งานนะครับตัวจอเครื่องเสียงเนี่ยเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับเป็นระบบทัชสกรีนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะสามารถดูกล้องมองขณะถอยจอดได้ด้วยนะครับนี่ อ่ากล้องหลังนั่นเองนะครับมีเส้นกะระยะให้ครับปรับระดับมุมมองได้นะใกล้ไกลนะครับแล้วแต่การใช้งานปรับระดับได้สามระดับเลยนะครับฟังเพลงฟังวิทยุต่างๆได้นะครับแล้วก็คันนี้ระบบคอนโซลด้านหน้าเป็นเอกลักษณ์ของโฉม เอฟ อี สุดๆคุณผู้ชม นะครับตัวแอร์เนี่ยเขาจะออกมาจากตรงนี้เลย นะครับเนี่ยนะฮะตัวแอร์เนี่ย นะครับจะออกมาจากตรงนี้เลยนะครับแล้วคอนโซลเนี่ยเรียบหรูนะคุณผู้ชมผมชอบมากนะครับโฉม เอฟ อี เนี่ยเอาไว้ขับขี่แบบหล่อๆเลยคันนี้ถ้าเกิดว่าผมได้ไปเนี่ยผมจะเอาไปแต่งล้อแค่นั้นเลยสวยเลยสีเนี้ยขับตอนกลางคืนผมบอกเลยว่าสวยมาก นะครับเพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยก็ใช้อยู่โอ้โหมันเอาไปแต่งล้อนะแล้วก็ติดพวก ชุดแต่งรอบคันพวกสเกิร์ตสปอยเลอร์อะไรพวกนี้แค่นั้นเองแบบสวยมากนะครับและคันนี้นะครับได้เป็นระบบ Air Auto แบบนี้เลยนะครับนี่หน้าปัดดิจิตอลนะสีดำเงา piano black แบบนี้นะครับด้านล่างก็จะมีรูเสียบ ยู เอส บี ให้หนึ่งจุดนะฮะ Power Outlet อีกหนึ่งจุดนะครับ และด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นที่วางกุญแจนะครับที่วางของอะไรต่างๆให้ครบเลยนะครับ และด้านตรงบริเวณคอนโซลเกียร์นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เกียร์ถุงนะครับนี่เกียร์ถุงนะนะครับคอนโซลก็ตกแต่งมาหรูมากคุณผู้ชมมี Econ Mode ให้เบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold มีให้ครบเลยที่วางแก้วใหญ่ๆสองจุดแบบนี้ นะครับวางกาแฟวางชาวางอเมซอนอะไรต่างๆได้ครบเลยนะครับและตรงนี้นะฮะที่พักแขนพักศอกถือว่ากว้างสุดๆนะครับเปิดขึ้นมานะฮะก็จะเป็นที่เก็บของให้อีกเล็กน้อยนะครับ ด้านบนมีอะไรครับนี่เปิดไฟได้นะครับส่องสว่างชัดเจนนะครับแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็โอ้โหมีที่เก็บแว่นให้ด้วยนะนี่นะครับมีที่เก็บแว่นให้นะครับเขาจะทำภายในเหมือนพวกรถ D segment เลยพวก Camry Accord พวกเนี้ย นะครับแต่ว่าคันนี้ได้เป็น Civic นะครับเป็นรถ C segment ขนาดกลาง นะครับที่ฟังก์ชันเนี่ยให้มาค่อนข้างครบเลยนะครับที่บังแดดมีให้ Airbag มีให้เรียบร้อยนะครับ Airbag รู้สึกน่าจะหกใบนะครับ นี่ กระจกมีให้ทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับ อ่าคันนี้ตรวจสอบได้นะผู้ชมนะครับมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ book เซอร์วง service อะไรเนี่ยมาครบเลย นะครับ มือเดียวนะมือเดียวรถมือเดียวนะครับนี่พี่ดูคอนโซลด้านในนะโอ้โห บางคนนะเขาเอาไปแบบ ใส่ไฟอะตกแต่งไฟ ambient light เพิ่มเติมเนี่ยยิ่งสวยเข้าไปอีกนะ นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฟังก์ชันด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราไปดูพวก ด้านหลังแล้วก็ห้องเครื่องกันเนาะ นะครับ คันนี้นะฮะ เอฟ อี ครับ หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล Plus นะครับได้ปี สองพันยี่สิบสอง นะนะครับและนี่ครับด้านหลังนั่งสะดวกสบายนะครับตัวเบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำนะครับภายใน legroom กว้างๆนั่งเหยียดขาได้เลยนะครับคันนี้ขับขี่ในเมืองก็ได้ทางไกลก็ดีนะครับนี่ ยู เอส บี มีให้เสียบนะครับสองจุดแบบนี้ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลยนะครับด้านบนครับไม่มีรอยเจิมลงยันใดๆนะฮะสบายใจได้แบบนี้เลย นะครับนี่ตกแต่งมาค่อนข้างสวยเลยนะครับ ใครที่สนใจนะฮะทำยังไงนะครับหนึ่งเลยติดต่อสอบถามมานะครับแต่ว่าต้องรีบหน่อยนะ เอฟ อี ของผมนะครับตอนนี้เนี่ย คือมีอยู่แค่คันนี้คันเดียวนะครับนอกนั้นเป็นโฉม เอฟ ซี นะ นะครับ Civic เนี่ยต้องบอกเลยว่ามาไวไปไวขายดีสุดๆนะครับขายดีที่สุดผู้ชมเพราะว่าหนึ่งเลยเราขายราคาที่ กลางๆนะครับไม่ได้สูงมากนักนะครับไม่ได้ต่ำจนเกินไปจนดูแบบของมันไม่มีราคาอะไรเงี้ยนะครับหนึ่งเลยพี่ได้รถสภาพเนี้ยสภาพเกรด A เนี่ยนะครับพี่ใช้งานแบบหายกังวลเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าพี่ไปเอารถแบบราคาแบบโอ้โหแบบถูกเวอร์อย่างเงี้ยนะครับอ้าวพี่ต้องคิดแล้วว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงขายราคานี้นะครับมันโดนมันอะไรมามันเฉี่ยวชนมันอะไรมาหรือเปล่านะครับหนึ่งเลยนะพี่ซื้อรถกับบริษัทออโต้ พี่คลายความกังวลตรงนั้นไป ถ้าเกิดว่ารถโดนชนเข้าโครงสร้างหรืออะไรมาเราไม่รับซื้อเข้ามานะครับตัดปัญหาเลยนะครับ อ่ะ มาต่อนะครับนี่นะบริเวณห้องเครื่องนะครับได้เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะครับเทอร์โบแบบนี้นะฝาครอบเครื่องไม่มีอยู่แล้วนะผู้ชมนะครับเขาก็จะเป็นดีไซน์ของโฉมโฉมนี้นั่นเองนะครับได้เป็นเครื่อง พันห้าร้อย เทอร์โบเบนซินนะครับเติม เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้เลยนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนไม่มีดัดแปลงมาไม่มียกนะนะครับของเหลวนะครับก็พวกน้ำมันพวกรอยคราบอะไรต่างๆไม่มีรั่วซึมแน่นอนนะครับเดี๋ยวช่างเขามาเช็คให้นะครับก่อนไปรถเนี่ยพี่สบายใจได้มีใบตรวจรถให้ชัดเจนนะนะครับ น็อตนี่ครับไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตตามซอกตัวในหรือว่าน็อตต่างๆนะครับเม็ดอาร์คเนี่ยยังเห็นชัดเจนอยู่เลยนี่น็อตไม่มีการแกะคันแงะสติ๊กเกอร์คำเตือนทุกอย่างอยู่ครบนะครับมี mark แต้มด้วยสีเขียวสีฟ้านะครับสีเหลืองอะไรต่างๆเนี่ยแสดงว่าเขาเข้าเช็คศูนย์อยู่ตลอดนะครับ นี่นะครับคันหน้าครับ ไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะครับไม่มีชนด้านหน้ามานะคุณผู้ชม นะครับระบบกรองแอร์กรองอากาศต่างๆเดี๋ยวช่างเขาเช็คให้เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่ให้ด้วยนะครับนะนี่น็อตยึดแก้มก็ไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับเบ้าโช้คเบ้าหัวกะโหลกนะครับยังเห็นรอยเม็ดอาร์คอยู่นะครับนี่น็อตฝาหน้าก็ไม่มีแกะเช่นกันนะครับ รอนขึ้นรูปสวยงามชัดเจนแบบนี้นะฮะ น็อตไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับสติ๊กเกอร์เลขตัวถังอยู่ครบนะครับนี่ โอ้โหเป็นไงฮะ นะครับเดิมๆทั้งคันแบบนี้นะครับพร้อมใช้เลย นะครับฝากไว้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับรีบจองให้ทันนะครับ Honda Civic โฉม เอฟ อี นะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล Plus นะครับได้ปี สองพันยี่สิบสอง กับราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มครับผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หมื่นสองพัน ต้นๆนะประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย นะครับรายได้ สองหมื่นสี่พัน ซื้อคนเดียวจบเลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องท็อปรถสวยมือสองด้วยนะครับแล้วเจอเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมท็อปทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ